โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Project Gunpla นะ วันนี้นะครับ มีของมาส่งใหม่อีกแล้วนะ ตัวนี้นี่ผมสั่งไปรอบนึงนะ แล้วก็ของหมด โห ตอนแรกเซ็งเลยอะ่ะ แล้วแบบ เลยไปหาอีกลิงก์หนึ่งนะก็โอเคได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา unbox กันให้ดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ เป็น Efreet Custom นะครับ นี่นะ ตัวนี้จะเป็น RE 100นะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ MS08TX นะ Efreet Custom นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวของเขานะครับ แต่ว่าจะเป็นไซส์1:100นะ ก็ จากครั้งที่แล้วนะ เราประกอบเจ้า Efreet Nard ไปใช่ไหมครับ เราก็ตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นตัวจากในเกมใช่ไหม แต่ตัวเนี้ย มันจะเป็นจากในหนังนะครับ ก็คือจาก เรื่องไอเนี่ย ไอ Mobile Suit Side Story อ่ะ นะ สำหรับเจ้าตัวนี้นี่ก็ มันเป็น Mobile Suit ที่แบบว่าพัฒนามาอีกต่อหนึ่งอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ หน้ากล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ นะครับ ก็จะมีฉากสู้กันนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น MF08X นะ Efreet Custom นะครับ นี่ แล้วก็ข้างล่างนะ ก็เหมือนกันนะครับ นี่ ด้านข้างนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอากลับหัว นี่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ด้านหลังของเขานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ความจริงผมว่าอันเนี้ย แอบเท่กว่าด้านหน้าอีกนะ ผมว่า <laughs> นะ แล้วตัวนี้นะ pre-order ไปอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ เพราะว่า pre-order ไปรอบแรกอะ่ะ มันดันขึ้นว่าของหมดใช่ไหม แต่เรารอมานานแล้วอ่ะ แล้วก็เลยตอนนั้นก็เลยเศร้าเลย เสร็จปุ๊บก็ไปเจออีกลิงก์หนึ่งก็เลยซื้อมาได้นะครับ ก็เนี่ยเขาเพิ่งส่งมาวันเนี้ยวันแรกเลยนะครับ ก็เลย เอามาแกะกล่องกันให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน กล่องก็จะมาเหมือนเดิม ยับยับเหมือนเดิมนะ จากจีนนะครับ บุบมาเลยนะ ตรงนี้ด้วยนะ โอเค แล้วเปิดดูกันนะครับ กล่องมันเป็นแบบว่ากล่องกระดาษบางๆอ่ะ มันก็อาจจะมีบุบบ้างนะ แต่กล่องข้างในนี่ก็โอเคอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ก็จะเป็น รูปเล่มเลยนะครับ นี่ นะ อ๋อตัวนี้เขามี base มาให้ด้วยนะนี่ นะครับ แล้วเขาให้มา2อัน <laughs> มีสติกเกอร์มาด้วยนะนี่ สติกเกอร์แบบกากๆเลยอ่ะ โอเคนี่นะครับเปิดมาหน้าแรกนะก็จะเจอแผงนะเขาก็จะบอกว่ามีแผงอะไรบ้างนะนี่ ตามนี้นะครับมันเป็น RE นะแล้วก็ ก๊อปมาอีกทีหนึ่งนะครับ detail มันอาจจะไม่เหมือนตัวแท้นะ ถ้าใครชอบ detail แบบว่า ชัดเจนตัวแท้ไปเลยผมว่าน่าจะมีความสุขกว่า นะครับอ่ะโอเค นี่นะเขาก็จะบอกเป็น step step เลยนะนี่ body นะครับแล้วก็หัวนะแล้วก็ขา นะครับแล้วก็จะเป็นกระโปรงนะ แล้วก็ backpack นะครับแล้วก็ arm นะ แล้วก็จะมีheat saber ก็คือดาบคู่มาด้วยนะครับนี่ นี่วิธีการประกอบของเขานะครับนี่ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ดูรู้เรื่องอยู่นะมันไม่ได้ดำนะครับ ก็โอเคนะ ขอให้มันแบบว่าดูรู้เรื่องพอแล้วนะบางคู่มือนี่โห มาแบบ ดำเมี่ยมเลย อ่ะก็ประมาณนี้ครับนี่ อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะไอตัว Efreet Nut อ่ะก็คือมันแถม ตัวขาเกาะขาตรงนี้มาด้วยนะก็คือตัวนี้มันจะเป็นของ Efreet Custom นะครับ นี่นะ นี่แล้วก็จะมี ตับ missile อยู่ตรงขาด้วยนะ นี่ ไออันที่แล้วมันก็ให้มาแต่ว่ามันให้มาอันเดียวนะครับ อ่ะ นี่นะก็จะมีไอพ่นของเขาด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นขา นะนี่ นะแล้วก็จะมีเป็น body เอ้ยไม่ใช่เป็นกระโปรงนะครับ นี่ นะตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี backpack ด้วยนะ นี่ backpack ของเขาก็จะห้อยดาบได้นะครับ แอบมีภาพสีมาด้วยนะ วันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นดาบนะ นี่พอเราห้อยเสร็จก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เวลาเราจะขยับโมโนไอก็ต้องเปิดหัวออกมานะ นี่นะครับ แล้วก็จะมี base มาให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีวิธีติด decal มาให้ด้วยนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันดีกว่านะ อันนี้ base เขานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละแผงกันเลยนะครับ เอาจาก base ก่อนก็แล้วกันนะ นี่เป็น base เป็น base ใสนะ base ใหญ่ด้วยนะ เท่าเกือบเกือบเท่าของบันไดเลยเนี่ย ก็ยังดีนะ ให้ base มานะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีฟ้ากันก่อนนะครับ นี่สำหรับสีฟ้านะครับ นี่ตับกระสุนนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ ชิ้นส่วนของเขาก็จะเป็น สีฟ้าเลยนะ แต่ว่าของจริงมันจะออกเป็นฟ้าม่วงๆนะครับ มันจะไม่ได้เป็นฟ้าเหมือนในกล้องนะ อันนี้สีมันอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ก็จะเป็นขานะ ส่วนต้นขานะครับนี่ นี่เห็นลายไหม มันอาจจะไม่ชัดนะ เห็นไหม นะ พวกเรื่องรายละเอียดอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ แต่อันนี้ก็ชัดอยู่นะ เส้นเล็กนะ อาจจะต้องแบบว่า ถ้าใครชอบรายละเอียดเยอะๆอาจจะต้องกรีดเพิ่มนะ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น หน้าแข้งนะ หน้าแข้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนขา นะ ส่วนขาก็มีรายละเอียดอยู่นะครับ แต่ อาจจะ บางอ่ะ เส้นมันจะไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ก็พอเห็นอยู่นะ แล้วก็ชิ้นส่วน จะมี undergate กับไม่ undergate นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นมิลๆนะ นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวชิ้นงานนะ พลาสติกมันก็ มันจะออกด้านๆหน่อยนึงนะ มันจะไม่ได้เงานะครับ ประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ นี่นะอ่ะ โอเค แล้วเรามาดูอีก ถุงหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะได้ประกอบกันไปแล้วนะ เพราะว่ามันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่มัน เสียดายอ่ะมัน ดันไม่ได้ล็อตแรกนะผมเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกาะขานะครับที่บอกนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม จะมีลายมาด้วยนะแต่ว่า ลายมันบางนะมันจะไม่ชัด นะครับ ก็ ไม่ยากนะถ้าใครอยากได้ลายชัดๆอ่ะก็ เอา ให้กรีดทำลายหน่อยนิดนึงนะครับ มันมีไกด์ไลน์มาให้แล้วนะก็กรีดตามมันได้เลยนะครับ นี่นะก็จะเป็นสองข้างนะครับ อ่ะแล้วก็จะเป็นส่วนหัวนะอันนี้จะเป็นส่วนหัว นี่ ส่วนหัวก็มันจะมีร่องแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีข้างหน้าด้วยนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ นะประมาณนี้ แล้วก็เขานะเขาก็จะมีขีดแค่2อันเองนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กระโปรงด้านหน้านะครับ นี่ก็ด้านหลังนะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ก็กระโปรงด้านหน้าเหมือนกันนะนี่ ก็จะมีร่องมีรอยมาให้นะมันอาจจะไม่ลึกนะ แล้วก็จะไม่ได้ชัดมากนะครับ ประมาณนี้ นะนี่ก็เป็นกระโปรงข้าง ก็อาจจะต้องกรีดเพิ่มอะไรนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผงนี้ก็ เหมือนเดิมมี undergate กับไม่ undergate นะ มันจะหมิ่นนะ เนี่ยอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะหมิ่น นะแต่มันก็ไม่ได้เป็น undergate นะมันก็ติดกับตัวชิ้นงานข้างๆนะครับก็อาจจะต้องเก็บรอยเกรดหน่อย อ่ะแล้วก็แผงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ก็เป็นฝ่าเท้านะ นี่ นะแล้วก็เข่านะครับตรงนี้จะเป็นเข่านะ ตัวชิ้นงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ดูแล้วนะครับก็ น่าจะประกอบได้เลยนะ ไม่น่าจะต้องมีคว้านมีอะไรนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นหัวบนนะหัวบนจะเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็รูตับกระสุนนะ นี่ เท่ากับว่าจะมีสีดำนะแล้วก็สีฟ้านะครับแล้วก็น่าจะมีสีขาวด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกถุงนึงนะครับ สำหรับถุงนี้นะก็จะเป็นแผงสีเทาทั้งหมดเลยนะครับนี่ นะก็เป็นพวก จุดไอพ่นนะครับแล้วก็เป็นจอยขานะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้ามดาบนะครับที่จับนะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็แผง PC นะครับตัวนี้ก็มีแผง PC มาด้วยนะเพราะว่า มันยังเป็น มันออกมานานแล้วนะ แล้วก็มันก็น่าจะก๊อปมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ นะก็ยังใช้ PC อยู่นะสำหรับแผง PC แอบแข็งอยู่นิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ นะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ เห็นไหมเป็นแบบนี้ซะเยอะเลย นะครับแล้วก็จุดข้างล่างนะ ตรงนี้ก็ แข็งอยู่ระดับหนึ่งนะ ก็น่าจะแน่นอยู่นะผมว่านะพอประกอบไปแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมาตอนประกอบก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะมันอาจจะบานนะถ้ามันไม่เข้าอ่ะ นะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกแผงหนึ่งนะครับนี่ก็จะมีไอพ่นนะแล้วก็จอยขาเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ด้ามดาบนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เพิ่มมาก็ จะมีส่วนของจอยตรงขานะตรงกระโปรงนะครับนี่ก็ตรงเป็นโครงในของกระโปรงนะ นี่ แล้วก็จะมี part มือมาด้วยนะครับ มือน่าจะให้มา2คู่นะ เป็นมือกำสนิทนะครับกับมือถืออาวุธนะประมาณนี้นะครับ นี่นะ โดยส่วนตัวผมว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูถุงสุดท้ายกันนะครับ เจ้า Efreet Custom เนี่ยนะ มันจะเด่นก็ตรงเนี่ยแหละไอ หัวไหล่นะครับหัวไหล่มันจะเป็นสีส้มนะครับ นี่ชุดนี้คือหัวไหล่นะ หัวไหล่ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย สีส้มก็ส้มส้มแปรดเลยนะ ก็ นี่มีร่องมาให้นะแต่ร่องบางมาก แทบจะไม่เห็นนะ ก็ต้องไปกรีดกันอีกทีนึงนะแล้วก็หยอดทานิวลายสักหน่อยนะครับ นี่นะตรงนี้ก็จะมีร่องเหมือนกันนะแต่ก็ มันเป็นแค่รอยเว้านะมันไม่ใช่ร่อง แล้วก็ตัวหนามนะ ตัวหนามก็โอเคเลยนะครับแหลมแหลมดีนะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับทิ่มและเลือดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนามเหมือนกันนะ แล้วก็มีลายตรงแขน นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้จะมี2แผงนะครับ แผงเบิ้ล2แผงเลยนะ แล้วก็แผงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของโครงเกาะขานะนี่ นะครับ แล้วก็ตับกระสุนมิสไซล์นะที่ติดตรงขานะครับ นี่ ก็จะเป็นสีขาวนะถ้าใคร อยากได้สีแดงก็ต้องระบายกันเอาเองนะครับนี่ตัวนี้นะผมแนะนำเลยสีแดงตัวนี้ นะ ดีดีนะครับแดงมากด้วยนะ ทาซ้ำได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีร่องนิดหน่อยนะนี่เห็นไหม ก็แต่ก็ไม่เยอะนะ ตัวชิ้นงานแอบเลอะมาด้วยนะ เห็นไหม น่าจะเลอะสีมา สีขาวเลอะนี่โอ้โหจบเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แผงต่อไปนะก็จะเป็นสีเหลืองนะครับมีสีเหลืองมาด้วยนะ แล้วก็มีโมโนอายมาให้ด้วยนะนี่ นะครับ แล้วก็เป็นแผงพวกท่อพลังงานนะกับ ท่อตรงหัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางนะนี่เห็นไหม นุ่มๆนะ เอาพลังงานก็ดัดได้นะนี่ นะครับอ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็นHeat Saber นะครับ ตัว Heat Saber นี้จะเป็นสีส้ม นะสีส้มใสเลยนะครับ นี่ นะ จะมีคล้ายๆเดือยตรงนี้นิดนึงนะแต่จะไม่ได้ปูดออกมานะครับเหมือนทำเป็นร่องอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ทั้งหมดนะก็จะมีอยู่1นะครับ2 3 4นะ ก็5 6 7 8นะครับ9 10นะ11 12 13 14นะจะมีอยู่14แผงนะครับนี่ นะประมาณนี้นะ ลืมให้ดูส่วนหน้าอกของเขานะนี่ ประมาณนี้นะครับส่วนหน้าอก นะ ก็จะมีลายมาให้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ สำหรับแผงทั้งหมดนะครับ กับเจ้าตัว Efreet Custom นะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาประกอบกันอีกทีนึงก็คลิปหน้านะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเรามาประกอบเจ้าตัว Efreet Custom กันนะครับกับRE 100นะ โอเค บาย